สวัสดีครับพบกับผมช่อง KBR Racing นะครับผมอ่าไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับเอ่อสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะวันนี้วันที่เอ่อสิบเอ็ด มกราคมนะครับผม ก็อันนี้คันแรกของปีนะฮะก็ลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับผมก็มาต่อดัมนะฮะรั้วสองเส้นจาก KBR Racing นะครับคือคลิปผมถ่ายไว้เยอะมากนะฮะก่อนหน้านี้ก็ถ่ายเยอะแต่ว่าผมเคลียร์งานก่อนปีใหม่นะฮะงานเยอะมากเคลียร์จนบางทีบางคันก็ไม่มีเวลาถ่ายลูกค้ายืนรอเอาเลยบางทีก็มันมืดก็ถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยฮะคือส่งไปหลายคันนะครับก็พยายามเนาะจะถ่ายให้ครบทุกคันแล้วกันนะฮะบางคันก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า บางท่านก็เป็นเต็นท์รถเอามาต่อก็ไม่อยากให้ลงออกสื่อนะฮะเพราะว่าจะเอาไปบวกกำไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปนะครับผมอ่าคันนี้ลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับคันนี้ต่อดัมนะครับรั้วสองเส้นนะครับอ่าเป็นดัมไฟฟ้านะฮะใส่รั้วสองเส้นนะฮะแล้วก็ คันนี้พิเศษติดตั้งเกียร์ slow นะครับผม slow แรงๆของ KBR Racing นะครับสูตรจากทางผมนะฮะก็มีปรับมีโมกันนะครับผมอ่าอันนี้เสริมแหนบลูกค้าเสียบมานิดหน่อยนะฮะคัสซีลูกค้าดามมาเองนะครับผม คัสซีลูกค้าก็จัดการมาเองนะฮะก็ ลดระยะเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปนะฮะอันนี้ลูกค้าดามมาเองนะครับไม่ได้ดามที่ผมนะฮะ ก็ คันนี้นะฮะต่อดำนะครับรั้ว ใส่ได้สองเส้นสามารถถอดออกได้นะฮะเป็นน็อตถอดออกได้นะครับ นะ โอ้จ้าเหลือเกินนะครับ คันนี้บอกเลยแรงมากนะฮะเพราะมันมีเกียร์ slow นะครับแรงปกติอีซูก็รู้ๆกันอยู่นะฮะมันอืดนะครับแต่โดนเกียร์ slow ไปลูกหนึ่งก็รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองอัดดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะอัดดูให้มันเต็มเต็มเลยนะฮะว่ามันยกขึ้นไหมนะฮะหนึ่งยกขึ้นแน่นอนนะฮะแต่รถเนี่ยไหวไม่ไหวนี่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วแต่ลูกค้านะฮะ แต่ดัมของเราเนี่ยแรงแน่นอนนะฮะไม่พูดเยอะนะครับคันนี้ก็พิเศษก็มีเกียร์ slow นะครับนอกนั้นไม่มีอะไรใส่เยอะก็คงวิ่งไม่ได้นะฮะเพราะว่าแหนบมันอ่อนเกินแล้วมันมันมันติดนะฮะ มันก็คงไปไม่ได้เดี๋ยวเราจะใส่เอ่อพอดีนะฮะคือเอาแค่ล้อไม่สีแล้วเราจะทดสอบเกียร์ slow ให้ดูนะครับแล้วเราก็จะจอดอยู่กับที่อัดให้เต็มแล้วก็ยกดัมให้ดูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถแล้วก็ ขอเป็นคลิปนี้คลิปแรกในปีของปีแล้วกันนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปลองกันดูเนาะนะครับอันนี้ลูกค้าจะเอาไปฝั่งนี้ย้อนแสงนี่ลูกค้าจะเอาไป เอ่อทำสีนะครับทำสีใหม่ทั้งคันนะฮะก็เลยเราก็พ่นรองพื้นไปให้นะครับ ก็ราคาก็ประหยัดไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองกันอ๋อเดี๋ยวจะให้ดูก่อน นะฮะ วิธีการใช้นะฮะเกียร์ slow นะครับ อ่าก็จะมีตัวนี้ นะฮะ ก็เราก็ใช้ปกตินะครับ เราก็ใช้ปกติกันทั่วไป ก็เกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะ อันนี้เวลาเราใช้เกียร์ high เราก็ตบลงนะครับ พอเวลาเราใช้เกียร์ slow เราก็ดึงขึ้น แค่นี้นะครับ เราก็ขับ slow นะครับ ขับไปปื๊ดความเร็วได้แล้วก็ใส่ high นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูเนาะ อ่า นะครับ อ่า เราวิ่งปกตินะฮะ ใช้เกียร์หนึ่ง อันนี้ยังเป็นเกียร์เวลาขับปกติก็กดลงนะฮะ อันนี้เป็นเกียร์หนึ่ง TFR ปกตินะครับ รอบมันจะเร็วนะฮะกำลังมันจะเปลืองกำลังหน่อยนะครับ เวลากดมันจะไม่ค่อยมีแรงนะฮะ เราดึง slow เลย ปั้ง เกียร์หนึ่งอยู่นะฮะ เราปล่อยคลัตช์เลย เห็นไหมครับ รอบจะช้ามากนะฮะ นะครับ จะไปช้านะฮะกำลังเยอะนะครับ เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันจะได้รู้เรื่องนะฮะ พอขับไปปื๊ดนะครับ เราจะขับ high ก็ใส่ high ก็ขับต่อนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปลองกันพอดีผมซื้อรถขุดใหม่แล้วเมื่อตอนธันวานะครับ ก็ลองได้ทั้งวันนะฮะ ลูกค้ามาก็อยากจะลองจนเอาจนพังกันไปข้างหนึ่งก็ตามสบายนะฮะ เรามีรถขุดเองแล้ว เราไม่ต้องไปจ้างเขาแล้วนะฮะทีนี้ โอเคอ่านะครับ ตัวนี้มันใส่ได้แค่นี้นะฮะ เพราะว่าแหนบมันไม่มี มันไม่มีแหนบกระดานเลยนะฮะ มันเป็นแหนบเดิมแล้วก็คือมันรับได้แค่นี้ครับ เห็นไหมครับ มัน มันจะติดแล้วฮะ คือแหนบมัน <laughs> แหนบมันมาแค่นี้นะครับ เราก็ไม่กล้าลองเยอะนะฮะ เพราะว่ามันใส่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้เราให้ลองดูเกียร์ slow นะครับ ถือว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่แหนบมันอ่อนนะฮะ มัน มันวิ่งได้ฮะ ถ้า slow ก็ เดี๋ยวเราจะเข้า slow ให้ดูนะครับอ่ะ อย่างเงี้ยนะฮะ เราเข้า slow ดึง slow ใส่เกียร์หนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะ มันไปเองได้เลยฮะ กำลังมันมีนะครับ มันลองได้ไม่เต็มที่ฮะ รถมันไม่พร้อมฮะ อ่ะ เดี๋ยวก็ใส่ slow ก็โอเคประมาณนี้ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองใส่เต็มๆ แล้วก็ยกเทเลย คือเราไม่ต้องเลื่อนรถเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ฝันร้ายพอไหม
ต่ออันนี้ต่อเนื่องเลยพี่ยังไม่ได้กดออกนะ
โอเค
ต่อเนื่องเลย
อ่ะ นะครับ เยอะพอไหม นะฮะ รั้วสองเส้นนะครับใส่บางคนว่าใส่มาหน้าแล้วมันยกไม่ได้นะฮะมันมันอะไรนะมันหนักนะฮะ แค่นี้ก็ก็คงไม่น่าจะใส่เกินนี้อีกแล้วนะครับ ก็ ก็ของมันชัวร์ครับ ยกขึ้นอยู่แล้วฮะไม่ต้องห่วง เราใส่ให้ดูนะครับเพื่อว่า ให้รู้ว่ามัน ยกขึ้นหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าดบอลกิทอยจอสมอยเคียวเตาคุย
อ่ะเดี๋ยวถือชัยยุทธเอามุมนี้นะ
เอามุมนี้ ต่อเนื่องเลยใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ต่อเนื่องเลยเดี๋ยวพอผมยกปื๊ดแล้วช่างยุทธเดิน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 ไปข้างหลังถ่ายจากข้างหลังอ่ะคืออย่าให้เขาเห็นก็บอก อย่าให้เห็นสูตรอ่ะ
ยกอย่างเดียวใช่ไหมนี่เต้ไม่ได้เดินใช่ไหม
ยกอย่างเดียวครับ
นี่นะครับ เป็นยังไงฮะ ดัมไฟฟ้าบ้านๆนะครับ อย่างกับหกล้อครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ารับรถแล้วนะครับ แค่นี้เลยครับผม เดี๋ยวลืมถ่ายให้ดูไปนะครับ ว่าแบตเตอรี่เราใช้แบบไหนนะครับ แบตนี่คือแบตเดิมๆจากรถเลยนะครับ เราก็แบตเก่าๆนะครับ ไม่ได้ว่าแบตใหม่หรืออะไรนะฮะ เปิดให้ดูนะครับ แบตลูกค้าติดรถมานะครับ ตอนยกมันช้าหน่อยเพราะว่าแบตมันคงไม่ค่อยแรงแล้วแหละ มันดูครับ สมัยไหนแล้วครับ แบตธรรมดาธรรมดาครับ น่าจะประมาณห้าสิบห้า เจ็ดสิบแอมป์ประมาณนี้แหละครับ แบตบ้านๆโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาถึงสุรินทร์นะฮะ ก็ลูกค้าปีนี้จากจันทร์ระยองสุรินทร์มาเยอะนะครับ <laughs> แหล่งรถดำต้องเมืองจันทร์นะฮะ แต่คนเมืองจันทร์ต้องมาสุรินทร์นะฮะ <laughs> โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ